สวัสดีครับพบกับเพจสร้างบาสขายอะไหล่โซนิกมือ2และเพจ sonic125 รถบ้านแต่งสวยนะครับ รีวิวโซนิกสีแดงครับเอกสารครบโอนสีตรงเล่มนะครับสตาร์ทมือนะครับอันนี้ลูกเดิมไซส์100ไล่คาบูแดดนะครับเป็น รถแต่งภายนอกแต่งสวยนะครับส่วนเครื่องก็ มีการ ทำระบบใหม่นะครับฟิตเครื่องให้ใหม่นะครับ ก็รายละเอียดเครื่องก็ ลูกเดิมนะครับไซส์100นะครับหรือ59มิลนะครับไม่มีซักนะครับ องค์ประกอบเครื่องก็ทำให้ใหม่เลยนะครับชุดบนนะครับ ก็ชุดสี เบิกให้ใหม่นะครับทั้งคันนะครับบอกก็ปาดหุ้มให้ใหม่นะครับคันนี้เบิก เยอะอยู่นะครับอะไหล่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับชุดบนพวก ชุดปั๊มนะครับชุดปั๊มสายเบรกนะครับแล้วก็มือคลัตช์นะครับ แล้วก็สวิตช์กุญแจนะครับชุดใหญ่นะครับเบิกให้ใหม่หมอนรองแฮนด์อะไรก็เบิกให้ใหม่นะครับพวก จานเบรกนะครับ ไดสตาร์ทก็เปลี่ยน ชุดซ่อมใหม่ๆนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ชุดแป้งถ่านนะครับไดสตาร์ทแท้นะครับส่วนพวกน็อตอะไรก็ไล่เปลี่ยนให้ใหม่ฝาเครื่องเก็บสี 2K ของเรานะครับโครงเก็บสี 2K นะครับปั๊มกระทุ้งเบิกใหม่สายเบรก หลังเบิกใหม่นะครับท่อเบิกให้ใหม่นะครับ อันนี้ไม่ค่อยดังนะครับดังแบบนิ่มๆนะครับเพราะว่ารถเป็นเครื่องเดิมอยู่แล้วนะครับ ไฟท้ายใหม่นะครับ โซ่สเตอร์ก็เบิกให้ใหม่นะครับยกเซตนะครับไม่ว่าจะเป็นยางรองสวิงอาร์มนะครับน็อตเนิร์ดนะครับ ฝาปิดอาคาน่านะครับคาร์บอนนะครับ คีบระบายความร้อนก็เบิกให้ใหม่นะครับสติกเกอร์ เคลือบเงาแท้เบิกให้ใหม่นะครับสวยๆนะครับรถ สีตรงเล่มนะครับคันนี้แล้วก็แต่งสวยเน้นใช้งานนะครับทรงประมาณนี้นะครับ รอครับ ล้อนั้นมันเป็นล้อเอสตองของใหม่นะครับยางหน้าหลังก็สภาพดีโอเคนะครับ ดอกยางเหลือๆนะครับยางใหม่ๆนะครับ นี่นะครับล้อเอสตองนะครับ รายละเอียดก็จุกๆอีกๆครับแบตเตอรี่ก็เบิกให้ใหม่ โช้คหลังก็เป็น OKD นะครับหนึบๆนะครับ นี่ครับฝาเครื่องสวยนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับเกจน้ำมันขึ้นนะครับ หลอดไฟทุกหลอดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แต่ดังนะครับ สตาร์ทง่ายนะครับโช้คก็มีไว้ให้นะครับทำไว้ให้แต่ ไม่จำเป็นก็ไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่าทำให้องค์ประกอบรถมัน ครบนะครับ เครื่องเดินนิ่มๆนะครับคาบูแดดนะครับ นิ่งๆนะครับ ไฟต่ำไฟสูงติดนะครับ ไฟท้ายติดนะครับไฟเบรกก็ติดนะครับ แล้วกำเบรก นี่นะครับ นี่นะครับ ภาพรถสวยๆครับประมาณนี้ อัตราเร่งดีครับไล่น้ำมันให้กำลังพอดีนะครับตามสไตล์รถร้านผมนะครับเน้นความประหยัดแล้วก็ขับง่ายนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ขับง่ายแน่นอนครับผู้หญิงก็ขับได้นะครับผู้ชายก็ขับดีนะครับ สวยๆนะครับรถเลี่ยมๆ นิ่งๆเลยนะครับคาบู เครื่องเงียบๆนะครับ แบบนี้นะครับก็เงียบเหมือนโซนิกนี่แหละครับ ถ้าเงียบเลยก็ดับเครื่อง <laughs> โอเค นะครับเลี่ยมๆนะครับ โช้คหน้าก็แท้นะครับไล่ เปลี่ยนซีลให้ใหม่นะครับ โอ้รายละเอียดเยอะอยู่นะครับจำไม่ได้นะครับ พวก น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ไฟเรืองไฟอะไรติดครบนะครับ ไฟสถานะไฟเกียร์อะไรนะครับ ประมาณนี้ครับ รอสวยๆเลี่ยมๆแน่นอนนะครับ โอเค นี่นะครับสภาพรถดู ระยะประมาณนี้นะครับสวยมาก